ถ้าพอหนูกลับบ้านจะทำเมจิกให้ดู
ยังไงครับ
เอาขวดเล็กมามาตั้งไว้เติมน้ำน้อยๆพอ
อืม
ขวดใหญ่ไม่มีน้ำพอเทใส่คราวนี้น้ำน้ำขวดนี้ก็จะ เท่านี้เลย
อืม
ก็จะเท่ากัน
ยังไงไม่เข้าใจ
ดู เอาขวดอย่างนี้มาแล้วอันหนึ่งขวดเล็กไม่เท่ากันใช่ไหม
อ่า
แล้ว แล้วจากนั้นพอเท วิ่งขวดใหญ่ไม่มีน้ำขวดเล็กมีน้ำแล้วก็พอเทใส่แล้วมันจะเท่ากันนะ
อืม อืมอ่า อ๋อ โอเคทำให้พ่อดูมั่งนะ
อืม
โชว์ให้พ่อดูนะโอเค
แต่ตัวเล็กใส่น้ำครึ่งนี้นะ
โอเคเพราะเขาไม่เคยเห็นอย่างเงี้ยมันเพราะว่ามัน
แต่ตัวใหญ่ใส่ใส่น้ำนิดเดียวแค่นี้ดูนะตัวใหญ่ใส่นิดเดียวพอ
อ่า อ่า
พอเทลงไปมันก็จะใหญ่เลยเนอะ
โอ้อยากเจอแล้วอย่างเงี้ยยิ่งอยากเห็นพูดอย่างเงี้ยยิ่งอยากเห็น ไม่เกิดมาไม่เคยเห็นสักทีอะ ไม่เคยเล่นอะไรอย่างเงี้ยมาก่อน